สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณยอดเกษตรกร วัยใสวัยรุ่นเลยครับทำคะน้า
ครับ
ก็อยากจะทราบว่าหลังจากใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโนแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
จากเมื่อก่อนที่ผมจะเริ่มทำน่ะ ผมต้องหา ตะเวนซื้อปุ๋ยเพื่อมาบำรุงราก บำรุงใบ บำรุงดิน แต่พอผมได้มาใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโน ผมก็ไม่ต้องหาซื้อยาที่มาบำรุงราก บำรุงใบ บำรุงดินเลยครับ
ผลผลิตที่ได้เป็นอย่างไรบ้างครับ แตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อ แตกต่างกันเยอะเลยครับ ผมทำคะน้ามาทั้งหมด สาม รอบ รอบแรกผมไม่ได้ใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโน เก็บครั้งแรกผมได้ประมาณ สามสิบเจ็ด ตัน แต่พอมาครั้งที่สองผมใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโน ที่ตัดไปก็ได้ เกือบ หกสิบ ตัน ครั้งที่สามก็เท่าเดิม ประมาณ หกสิบ ตัน คือต่างจากรอบแรกที่ไม่ได้ใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโนเยอะมากเลยครับ
ค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยหรือยาตัวอื่นๆ เมื่อเทียบกับการใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโนแล้วอย่างไหนดีกว่ากันครับ
ไร่เทพซุปเปอร์นาโนดีกว่าแน่นอนครับ นี่ก็คือคะน้าอายุ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนะครับ นี่คือผลจากการที่เราใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโน ขนาด สามสิบ วันต้นยังใหญ่ขนาดนี้นะครับ และถ้า สี่สิบห้า วันหรือ ห้าสิบ วัน จะใหญ่ขนาดไหนครับ
ต้นทุนในการทำไร่ลดลงแค่ไหน และมีกำไรเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้นทุนในการทำไร่คะน้า ลดลงครับ อ่า ปกติ คะน้า หนึ่งไร่อ่ะจะใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับว่า ไร่คะน้าของเราอ่ะโดนแมลงหรือว่าศัตรูพืช รบกวนมากน้อยแค่ไหน ผมเปลี่ยนมาใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโน พอเปลี่ยนมาใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโนเนี่ยมันทำให้ต้นคะน้าผมอ่ะ ลำต้นมันใหญ่ขึ้น แล้วก็ใบมันหนาขึ้น พอใบหนาขึ้นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยหรือ ซื้อยามาฉีด ซึ่งทำให้ผมลดต้นทุนลงไร่ละเกือบหมื่นบาท เพื่อนที่ทำคะน้าด้วยกัน คนรู้จัก เขาก็ถามผมว่าทำไมผมทำคะน้า ได้ต้นใหญ่ ใบหนาน้ำหนักดี ผมก็บอกว่าผมอะใช้ไร่เทพซุปเปอร์นาโน คือสุดท้ายอะของดีผมก็ต้องบอกต่อครับ
ไร่เทพ สิบ ซอง ราคา หนึ่งพัน บาท ไร่เทพ ยี่สิบ ซอง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไร่เทพ ห้าสิบ ซอง ราคา สามพัน บาท และไร่เทพ หนึ่งร้อย ซอง ราคา ห้าพัน บาท แถมฟรี เสื้อยืดแขนยาว หนึ่ง ตัว ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ ไร่เทพคุณภาพขั้นเทพ